สมกับเป็นลูกรักแห่งชาติ คนนี้จุ๋ยปลื้มมากหลังเจอกันครั้งแรก ต้องบอกเลยค่ะว่าแฟนคลับนับวันรอกันแล้วค่ะสำหรับคู่ของคุณจุ๋ย วรัทยาและคุณพุทธพุทธิชัย ที่ตอนนี้คุณจุ๋ยนั้นท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว ซึ่งทายาทคนแรกของทั้งคู่เป็นผู้ชาย แล้วก็ตั้งชื่อเอาไว้แล้วด้วย นั่นก็คือน้องพีเจนั่นเอง น่ารักมากๆเลย แต่ว่าล่าสุดทางด้านคุณจุ๋ยก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อยเลยค่ะ เพราะว่าได้ออกมาอวดรูปคู่ศิลปินหนุ่มสุดฮอตอย่างพีพีกฤษฏ์พร้อมกับได้รีวิวนิสัยของพีพีว่าเป็นคนยังไง โดยคุณจุ๋ยได้เล่าเอาไว้ว่า ตอนแรกแม่ขอถ่ายคู่ น้องบอกว่าแม่ไม่ลงโซเชียลถ่ายขำๆนะ ส่งอวดเพื่อนเฉยๆ สรุปอยากลงอ่ะ แม่ชอบน้องพีพีมาก พ่อพุทธเคยเล่าว่าตัวจริงน้องน่ารักมากเลยนะ แม่ได้เจอแล้วจริงด้วย friendly มือไม้อ่อนคุยน่ารักสุดๆ ขนาดเจอแม่ครั้งแรกแม่ปลื้มขึ้นไปอีกจากที่ชอบมานาน มือแม่ที่จับกุมหนูเนี่ยก็คือประสานอยู่แล้วก็เกรงอยู่ด้วยนะ และภายใต้หน้ากากนั้นแม่ป่วยอยู่แหละ แต่น้องมาเยียวยาจิตใจตาเป็นสระอิเลย ฮีฮี เฟรยบอยของพี่ แล้วก็แท็กไปหาพีพีนั่นเอง ซึ่งสำหรับพีพีถือเป็นนักร้องและนักแสดงสุดฮอตที่มีแฟนคลับติดตามทั่วทั้งเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะ ปัจจุบันอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น แต่ว่าได้ร่วมงานกับต่างประเทศบ่อยมากๆเลย อีกทั้งยังน่ารักแล้วก็นิสัยดีสุดๆ คนในวงการต่างก็พากันรักแล้วก็เอ็นดู เรียกได้ว่าสมเป็นลูกรักแห่งชาติจริงๆ นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ